ค่ะ
ต้นที่หลกทิ่ม
วันนี้มาเบิ่งวิธีเอามะขัว ขึ้นด่างเด้อ ตอนนี้ประมาณตีสี่กว่าค่ะ มาเบิ่ง เพิ่นเอามะขัวขึ้นด่าง มะขัวกำลังออกดอกค่ะที่ฉีดยาก็ฉีดช่วงนี้แหละค่ะเพราะว่าดอกมันบานนี้ เราก็ได้ประโยชน์ คือ ฉีดยาแล้วมันสิรับยาดี ออกดอกหลายแล้ว อืม อุ้ยบ่ได้
ต้นเดิมกูดกระโหลกทิ่ม
ต้นใดมันกูดกับลูกทิ่มเราก็เบิ่งไปนำ นี่ค่ะออกดอกแล้ว
คนมีโอกาสฟื้นหรอกต้นพูดเนี่ย
อืม
หน่วยก็งอ เป็นห่างหนู
วิธีขึ้นในนี้จับ จอดเป็นน้ำตาคายค่ะ เขาเห็ดเมื่อคืนนี้มันเย็นดีแล้วก็บ่เลี่ยมตา เวลาขึ้น ออกมากแล้ว โอ้มันเน่างวดนี้มันเน่า มากงอ เด็ดยอดมันบ่เนี่ยยังบ่เด็ดเทียมบ่
รอบนึงดิ
มาเบิ่งเด้อ
ผมบ่ใหญ่คือ
แผ่น แผ่นอันดักแมลง
ตอนนี้สุดเนาะ
จะติดอยู่
ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว เหนื่อยจังนะ แต่ให้ยอดเหี่ยวกันนี่ มันมันน่าครับบอกไปยอดมันนะ
อืมเอาไปปุ้งมุ่งบางๆ
แต่มันบางแล้ว
อืมมุ่งหนาบ่ต้องเอาขึ้นก็
นะ
มันจัง
มันแย่กัน
บ่แยกกันแล้วก็มันสิออก ชอออกอย่างมามันเราจังค่อยได้เก็บง่ายมากมันก็จะค่อยตรง ค่ะมื้อนี้ก็เท่านี้เด้อ